นี่เป็นพระพุทธเจ้าน้อยหรือเจ้าชายน้อย ที่ประสูติหรือว่าที่ลุมพินีวัน สถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งนางสิริมหามายาเทวีได้เดินทางมา มาถึงที่ ลุมพินีก็ห่างจาก กบิลพัสดุ์ยี่สิบเก้ากิโลพอมาถึงก็เป็นเวลาใกล้เที่ยง บริวารก็จึงได้ จัดเตรียมพักผ่อนสถานที่ตรงนี้ นางก็ได้ สูติการพระโพธิสัตว์นะครับที่ ที่แห่งนี้เรียกว่ามายาเทวีวิหาร นั้นลุมพินีนี้ก็เป็นสถานที่เกิดถิ่นกายของ เจ้าชายสิทธัตถะ ส่วนพุทธคยาก็เป็นสถานที่เกิดธรรม ฉะนั้นสองส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ ที่เราได้ เข้าใจใน ส่วนที่เกิดถิ่นกายแล้วก็เกิดถิ่นธรรม น้อมนำคำสอนขององค์สม